Charlie, why don't?
นึกว่าสาวที่ไหนมากดนะครับเลยไม่ได้กดรับสักทีพอเข้ามานั่งดูใกล้ๆอ้าวกามินอ๋อ กามิน
What are you doing?
ออมเซ็กซี่
Ah, yeah.
เซ็กซี่
<laughs> Very sexy. Oh, why don't sleep? You, why?
Because you กามิน because you
Me?
yes because you
아,
นี่ดูดิคอยให้เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงพงเพลงช่างมันแล้วนะครับผม10เพลงนี้ไม่มีความหมายต่อไปนะครับผมเรามานั่งดูดีกว่านะครับกามิน
<laughs>
ว้าวนี่ขนาดเขาไม่ ไปนะครับผมเรามานั่งหน้านะครับยังถึงคุณคิดถึงคุณ1นาทียังทุก1นาทีพอเดี๋ยวพออีก1นาทีค่อยบอก กามินโหน่ารักมากเลยนี่เรามาเห็นพร้อมๆกันนะครับเพื่อน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ แน่ หน้าสดทั้งคู่เน่โดเน่เน่ เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเดะเน่ เห็นป่ะเหมือนยังเต็ม
네? 아, 아, 어, 아, 제,
แถมให้หน่อยเดี๋ยวเพื่อนโคตรน่ารักเลย แคปหน้ามึงเองนะ
Good, good, good.
One more piece เน่ก่อนไปทำงานนะฮะกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ What are you doing Garmin?
I'm sleep. I'm sleep and I go to sleep.
เย้ พวกเราฉลองหน่อยเว้ยกามินนอนแล้วเว้ยเย้
<laughs>
กามิน sleep แล้วเย้เอ้ ดีใจนะเย้กามิน
아,
you sleep people ไทยเย้
you need to sleep, Charlie, please.
No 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 because you I ไม่ไป
You,
sleep because you
you, very, 어, 저 진짜 궁금한 게,
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
I question.
ฉันตายไม่มีความสำคัญใดๆทั้งสิ้น <laughs> เธอยังอยู่บนโลกนี้ก็พอแล้ว
도대 체 찰리가 언제 자 요?
เพื่อให้ทุกคนได้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับผมแล้วก็ดูใบหน้าอันสดใสของเขา กามิน กามิน
I, yeah.
อะไรวะ ทาโกยากิ ทาโกยากิเอ้ยไม่ใช่ทาโกยากิเออใช่เดี๋ยวนี่ดูนี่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 โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ทาโกยากิ
타코야 키?
แป๊บนึงนี่ ไฟด้วยไฟด้วยนี่แล้วก็นี่ โคตรน่ารักเลยเพื่อน
아, 눈.
เอ้ยเอาไปลงนะรวมๆไอ้1นาทีแล้วกามิน I miss you I miss you เออทุก1นาทีพอ
I question.
เมื่อไหร่ชาลีจะนอน
เมื่อไหร่ที่ชาลีจะนอน เมื่อเอ้ยแต่ตอนนี้อย่าสั่งฉันนอนนะกามินฉันต้องไปทำงานโอเคป่ะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าตอนนี้ไม่พูดถ้าตอนนี้สั่งไปนอนตายไม่ได้ไปทำงานอีกเออ เมื่อไหร่ที่ฉันจะไปนอน เมื่อกามินไปนอน แน็กนอนโอเค
Why? You don't sleep?
อืม
Why?
เหมือนกันเรามีแบตลิเธียมเหมือนกัน เราเป็น AI you and me AI เข้าใจ
อ่ะไม่เข้าใจ
เออเออเอออันเป็น AI you ก็เป็น AI นั่นแหละไม่เข้าใจน่ารักที่สุดละ
I go to sleep.
เอา
Charlie live keep going. I okay. Oh my god. อ่ะ
เอาตายแล้ว ไม่ต้องไปทำงานแล้ว อืม ไม่ต้องไปทำงานแล้ว
Going, keep going, keep going.
โอเคโอเค
Your live, your live.
โอเคนอน
I see you.
โอ้ยอะไรมารับหัวกูวะเนี่ย ดังป้องเลย ไม่เห็นทีหลังบอกด้วยเด้เฮ้ย จะอย่าเสียงดังนะครับ I'm solo ว้าว น่ารักมากเลยบ้านอยู่ ตายแล้วตายแล้วงงงานไม่ต้องทำแล้วครับผมเลดอะงงงานไม่มีแล้วครับ ในหัวตอนนี้งานไม่ต้องทำงานการไม่ต้องมีแล้ว
You go to work?
No today I'm free I'm free all day all night
Ah, today free?
yeah free all day all night all week all everything jingle bell เลย Today I'm free
<laughs>
20 นาทีตาย no it's just now just now อีกแป๊บหนึ่งฉันจะไปบึ้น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 แปนแล้วก็
You
my work นี่
와
เดี๋ยวต้องพูดเขา my work คือ my work คือ
My work?
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ thank you thank you
Ah, you need sleep.
ว้าว นี่ดูแม่ตรงนิ้วเป๊ะเลย อืม
<laughs> So cute.
อ๋อ อ้าวมันมีสองดวงซับกันอยู่นั่นแหละอ้าว นี่ขนาดนี่เป็นไงเพื่อนๆดีใจเปล่าได้เห็น หน้าเขาแบบ โอ้โหเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าสดแสนน่ารัก หนาวเหรอตอนนี้ No ไม่ you อะ อามิน หนาวเหรอ
응?
ตอนนี้หนาวเหรอ
아, cold?
ตอนนี้ใช่ตอนนี้หนาวเหรอ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้หนาวค่ะ
อ่าอ่าอ่า very warm warm warm.
อืม you repeat after me ตอนนี้หนาวค่ะ
ตอนนี้หนาวค่ะ
โอ้
ตอนนี้หนาวค่ะ
อืม น่ารักมากเลย อืม ลดเสียงหน่อยนะครับขออภัยนะครับผมที่เสียงดังเกินไปนะครับผม ไม่
어, 자려고 누웠는데 찰리 라이브 한다고 얘기를 들어서 찰리 보려고 자기 전에 들렸어요. <clears throat>
ฉันกำลังนอนอยู่แต่ได้ยินว่าชาลียังมีชีวิตอยู่จึงแวะมาหาชาลีก่อนเข้านอน
เออดีใจมากขอบคุณมากชาลียังไม่ตายนะครับตอนนี้เออ
<laughs>
<laughs> ดีใจมากเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหกามินต้องไปนอนต่อปะเนี่ยนอนเยอะๆน่ารักน่ารัก
น่ารัก
อืม you go to sleep
Yeah, I sleep and turn on broadcast live turn on
อ่า อื
8 o'clock.
ม What time?
8 o'clock. 아, Thai time 6 o'clock. 6.
อืมสุดยอดวันนี้อย่าลืมไปให้กำลังใจเขาด้วยนะครับผม วันนี้ทุกคนไปให้กำลังใจสิริโหดมากใช่ผมยังไม่ตายนะครับผมยังอยู่ได้นะครับผมเดี๋ยววันไหนใกล้มองเทงเดี๋ยวบอก อืม
비기, hi, 비기 코쿤카.
<laughs> เดี๋ยวร้องเพลงกล่อมกามินนอนกามินไอ ร้องเพลงปุ๊บ you sleep เลยโอเค
โอโอเคค่ะโอเคค่ะ thank you.
เพลงอะไรดีวะแป๊บนึง นี่อยากรู้ เพลงนี้8 นาทีนะครับกามินจะได้ แม่เอาเพลงอะไรแบบ เอาเพลงอะไรที่แบบว่า ให้กามินหน่อยหน่อยดีกว่าเพลงซึ้งๆ โอ้เยแม่งเอ้ยซึ้งตรงไหนวะอืม โอ้กามิน
Yeah.
ไอฉันมี song easy
이지.
คนฟังครั้งแรกร้องได้เลย
뭔데?
Easy easy song นี่ you อ่า you sing follow me ได้เลยเพลงนี้ finish เพลงนี้ you go sleep โอเค
โอเค
เพลงนี้ขอมอบให้กามินนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Oh my god, ขอบคุณ
ฮัลโหลสวัสดีครับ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 สวัสดีครับฮัลโหล แม่งเอ้ยเพลงอะไรวะเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล แรปแรปแรป ฮึบ ฮัลโหลสวัสดีครับและฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับและฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหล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 สวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับและฮัลโหลสวัสดีครับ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 และฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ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  นี่เป็นเพลงบอกรักนะครับผม
ฮัลโหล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 
นี่เป็นเพลงบอกรักโอ้ยถึงก็ง่วงเลยเห็นไหมเขาเริ่มง่วงแล้วเพลงนี้มันกล่อมคนได้จริงๆนะครับผม ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับกามินยูเซ่ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ร้องก่อนทีนี้ร้องไงฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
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 ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล ครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ
ดีใจด้วยนะที่คุณได้มารู้จักเพลงนี้นะครับน่าสงสารมากเลยนะครับเป็นเพลงที่คุณอดทนฟังมาก
โอเคค่ะ
ครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดี
ฮัลโหลสวัสดีครับ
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 ฮัลโหลสวัสดีครับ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  กามิน thank you มาก you เป็นคนแรกที่ฟังเพลงนี้จบ โคตรดีใจเลยถึงว่าเป็นไฟบังคับที่ให้กามินฟังจบนะครับแต่ว่าก็ถือว่าอดทนฟังจบมากเลย กามินขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ Thank you, Charlie.
เฟสนะอ้าวอยู่
You live, please every day turn on your pen, your wait every day wait. You see, I'm happy.
ขอบคุณมากค่ะ
Good. ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้อ่ะแม่เข้ามา10 นาทีเหรอ <laughs> ขอบคุณกามิน you
ขอบคุณ ค่ะ
go sleep นะ
Yes,
อันนี้
now deep sleep. <laughs>
กามินโอเค bye bye กามิน
Okay, Charlie, thank you. ขอบคุณค่ะ
ผมครับอย่าฝันร้ายนะ you sleep ปุ๊บฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ
Okay, Charlie,
โอเคกามิน
today is
กามิน happy แน็ก happy โอเค
Happy ดีใจมีความสุขสุขค่ะชาลี
กามิน happy ชาลี happy bye bye กามินขอบคุณมากที่แวะเวียนเข้ามา
ขอบคุณมากค่ะ
มาค่ะบ๊ายบาย
บายบายขอบคุณมากค่ะบาย
จังเลย ว้าวนี่ไง เป็นการบังคับที่ เขาเก่งไทยขึ้นเยอะนะครับมีแต่ผลดีมีแต่ผลดีใครด่ากูจำไว้จำไว้ตกนรก อ้าวจะหาอะไรวะเนี่ยหาโพย โพยอยู่ไหนวะ มีแต่คนด่าผมนะเป็นไงวันนี้พูดไทยได้เยอะแล้วผมกล้าพูดเลยว่า เป็นเพราะเขาเก่งมากด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นผมที่ พยายามให้เขาพูดจนได้ เยอะที่สุดเลยนะครับ นี่ขนาดไม่ถึง1 เดือนเขายังพูดไทยได้ขนาดนี้ไม่อยากจะคิดเลยถ้าไอ้จินพากูไปทัวร์ แล้วไปเจออะไรแบบอย่างนั้นสเปปคำด่าต้องมีแล้วแหละ เฮ้ยน่ากลัวจังเลย เฮ้ยต่อจากนี้ฉันเจอจินไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยกลัว <laughs> ชัวร์เลยอีก1 เดือนนี่ต้องมีคำศัพท์ใหม่เยอะแยะมากมายนะครับผม ปั๊บเวลากูไปไลฟ์ไก่จินต้องระวังตัวขึ้นให้เยอะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนส่วนตัวหรือโดนอะไรเข้ามาแบบว่าI'm okay I'm okay เรามาร้องเพลงต่อดีกว่าเมื่อกี้เพื่อนๆขออะไรไว้ จินสอนดีฮะแต่ก็ไม่ได้ดีเกินไปนะแม่งพาไปทัวร์จะลงแป๊บนึงนะหาก่อน เพื่อนผมโยนโพยเพื่อนๆไปไหนครับ10 เพลงเจ้าขุนทองเฮ้ยกามินคิดถึงฉันไหมกามิน กามิน เผื่อเขาดูอยู่เผื่อเขาดูอยู่ กามิน คิดถึงผมเปล่ากามิน อยู่นอนเดี๋ยวนี้นะครับกามิน กามินนอนนอนนอนแน่เป็นไง คิดถึงใช่ไหมเวลาฉันเป็นวันนี้เป็นปีเตอร์ด้วย แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปขี่มอเตอร์ไซค์นะเพื่อน ชายคนหนึ่ง มองหน้าผมให้เหมือนพี่ปีเตอร์ไว้นะครับ ฮึบ ขอยืมเสียงพี่ปีเตอร์มาใส่ในหลอดคอแป๊บนึงนะครับผม เจอกันเจอกันจบเพลงนี้ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ อย่าลืมไปถามให้ด้วยนะคิดถึงเอ้ยบอกชาลีคิดถึงมากทุก1 นาทีพอ